คนมีหน้ามีตามียศถาบรรดาศักดิ์ที่เท่าเทียมกัน นี่วันนี้
ดอง
ฮะ
ดองฮะ อันนี้ฮะ
แหมแต่งตัวเหมือนกับกระหลวยปีเลยนะ
ไม่มีป่วย
ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรกับฉันจ๊ะ
ดองอะจำไม่ได้จำติ๋มไม่ได้เหรอ
ชื่ออะไรนะ
ติ๋ม
ติ๋ม
ต้นลีลาวดีต้นที่สองอะ
เดี๋ยวก่อนถ้าจะคุยกับฉันรู้ดีไว้ใช่ไหมว่าฉันชอบคนรวย
ที่ชอบคนรวย
ใช่
โอ้ยกระจอกกระจอกรวยแถวนี้กระจอกกว่าเดียนอีกห้า
โอ้โห
รถสาย21กรุงเทพราชสีมาป.1 ป.1 40 คัน
ของใครจ๊ะ
ของเขา
อุ้ยรวยขนาดนั้นเชียวเหรอ
โรงสีธัญญะรุ่งเรืองชัยโรงสีธัญญะเจริญอยู่โนนสูงเนี่ย
โอ้โหของใครจ๊ะ
ของเขา
โอ้ยแค่ลงสีกับรถนี่ก็รวยมากแล้ว
เด้อ
พูดมาได้เป็นพันล้านงั้นคุยกันได้มีธุระอะไรจ๊ะ
ดอง
ไม่เรียกสนิทสนมเลยนะ
นี่กระโปรงและชุดห่อศพมัน
ถ้าอย่างนั้นคุยกันได้มีธุระอะไรจ๊ะ
ดอง
คุณชื่ออะไรนะ
ก่อนคุยกันดองไม่ลองมั่งเหรอ
อุ้ยไม่เอาหรอกจ้ะ ไม่ชอบของแปลก
โอ้ย ให้ดองจะรู้ว่ามันมีความสุขสุดยอดเลยอ๋อ
ไม่ชอบของแปลกไม่ชอบแทงใครข้างหลัง
ลองสักหน่อยไหมอ๋อ
ไม่ ว่าแต่ว่ามีมาหาฉันมีธุระอะไรจ๊ะ
ดองอย่าด่วนรีบเล่นที่ไอฉีแต่งตัวไม่ทัน
ฮะ
อย่ารีบเล่นที่เดี๋ยวตกเลยไอฉีแต่งตัวไม่ทัน
ใครนะ อ๋อก็ไม่บอกเรื่องอู้เลยผมถนัดเลย
กูก็อุตส่าห์ดึงมึงรีบเล่นจังเลยมึงจะรีบไปไหนกบ
เอาคุยกันที่มามีธุระ
ก็มามีธุระของเรื่องเด็กๆไหม
เรื่องเด็กๆ
เห็นเด็กมันรักกันชอบกันเด็กลูกสาวกัน ตกลงจะคุยกันก่อนไหมครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่มาช่วยงานโอกาสหน้าเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะจัดงานศพให้ท่านได้มางานเราอีกนะครับ
หมายความว่าพูดถึงเรื่องเด็กๆเรื่องลูกสาวฉันใช่ไหม
ลูกสาวคือลูกชายเดียน
ลูกสาวแสดงว่า
ลูกสาวกับลูกสาวของพ่อมังพ่อมังอะไรนะมังมหารามิน
มังมหารามินจากผู้สำเร็จราชการในเมืองนี้ให้ใครก็รู้จักฉันทั้งนั้นแหละเป็นผู้สำเร็จราชการเป็นผู้ดูแลรัชทายาท
นะ โอ้ อ๋อ
ดูแลเรื่องราชสมบัติทั้งหลาย
เดียนรู้หมดเลย
ทำไมรู้ล่ะจ๊ะรู้จักกัน้
โอ ยรู้สิก็เดียนอยู่บ้านพ่อมังมหารามินเนี่ย
ฮะ
ว่าไม่เคยอยู่เลย
อะไรเนี่ยเอ๊ะมันชักยังไงยังไงแล้วเนี่ย
คือลูกชายของเดียนน่ะชอบกับลูกสาวของพ่อมังมหารามิน
อ๋อชอบกับลูกสาวฉัน
ท่านสิกลัวว่ามันจะทำอะไรเสียหายหายเดียนก็เลยมาติดต่อขอสู่ขอให้กับลูกชายเดียนน่ะ
มันเป็นประเพณีของคนไทยถ้าเข้าตามต้องออกตามประตูฉันไม่ว่ากันอยู่แล้วมาสู่ขอมาคุยกันเขาเรียกว่าไม่ข้ามหน้าข้ามตากันแบบนี้เป็นการดี
สินสอด สินสอดเท่าไรเดียนไม่ว่าเงินเป็นสิบสิบล้านทองเป็นสิบสิบตันมีให้หมด
แค่คุณนายคุยก็รู้แล้วว่าโอ้โหรวยมากรวยถึงระดับ
เดี๋ยวเดียนไปตามลูกชายเดียนมาพบ
ไฮโซ ว่าแต่ว่าอยากเห็นหน้าลูกชาย
อยากเห็นหน้าลูกชายรอสักครู่นะ
ว่าจะหล่อขนาดไหน
ขอยืมตังค์20ว่ะ
ยืมทองแหกคุณนาย
อ๋อยืมไปให้เด็กหน้าบ้านมันไม่มีพกเศษตังมา
ฉันไม่พกเศษกระตังหรอกจ้ะ
ไอ้พรุ่งนี้ <coughs> กูกลับไปวรเทิงเขาจะให้กูเขาทำงานไหม โอ้ย ลิเกมันลงใหญ่โพดกูเหนื่อยเลย อะไร เดี๋ยวขอซับเหงื่อก่อน กระดาษซับหน้า แหมแล้วโดนพลาสติกไปแม่งโคตรเหมือนเลย ชีวิตกูสงสัยอยากลองของแปลกว่ะ โอ้ยขี่เลยใหญ่ตัวเองหล่อตายหน่อยกูคุก โอ้ยขอโทษครับพี่ผมหยอกเล่น
พ่อครับผมไหว้ครับพ่อ
อ้าว จะได้ชายมึงมาทำไมเนี่ยกูกำลังคุยกับเท่าแก่
เออ ก็คือว่า
รวยเขาอยู่คนรวยเขามา
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของเฉลยชายเองครับ
ฮะ
ค่ะ
เป็นแม่มึงเหรอ
นมรุดนมหลุยหมดเลยกู
เป็นแม่รวยขนาดนี้เชียวเหรอ
ครับ
ว่าแต่ว่าเนี่ยแสดงว่า ให้แม่เนี่ยมาติดต่อสู่ขอ
ใช่ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนแล้ว
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมได้ไปดักเจอสุมามานเขาผมบอกความรักกับสุมามานสุมามานก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับบอกให้ผมเนี่ยหาเท่าแก่มาสู่ขอถ้าหากแม้ว่าผมเนี่ยหาเท่าแก่มาสู่ขอแล้วพ่อไม่ยอมยกให้สุมามานเนี่ยจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามผมไปเลยนะครับพ่อ
บอกรักกันยังไง ลูกสาวจะพูดอย่างนั้นเหรอ
จริงสิครับ
แต่ถ้าฉันเรียกลูกสาวมาถามแล้วไม่เป็นอย่างที่เองพูดหรอวะ
สุดแล้วแต่พ่อเถอะครับ
มึงพูดเองนะ
ครับ
สุมามัน
จ้ะพ่อ
มาหาพ่อหน่อยสิ
มีอะไรจ้ะพ่อ
ก่อนจะกลับบ้านในลูกเจอใครบ้างหรือเปล่า
เจอจ้ะพ่อ
เจอใคร
เจอจเลชายจ้ะ
เจอเจเลชาย
จ้ะพ่อ
หรือว่ามันจะจริงของที่มันพูดเนี่ย เจเลชายน่ะ เห็นไหมมันพาเท่าแก่ผู้ใหญ่ไปสู่ขอ ไปให้ความหวังอะไรกับมันหรือเปล่า
ให้ความหวังอะไร
มันบอกว่าถ้าพ่อไม่ยกให้ เองจะหอบเสื้อผ้าหนีตามมันอย่างนั้นเหรอฮะ
พ่อคะใจเย็นกันนะจ๊ะสุมามานคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเข้าใจผิดกัน ขอให้สุมามานได้คุยกับเจเลชายได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวมันพาเท่าแก่มาแล้วน่ะ
เจเลชาย
จ๋า
ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ เธอฟังไม่ได้สับแต่จับเอาไปกระเดียดอย่างเงี้ยเหรอเธอก็รู้ว่าฉันเป็นใครแล้วเธอเป็นใคร อย่าว่าแต่เธอเลยนะเจเลชายไม่ว่าผู้ชายในโลกนี้จะดีเลิศเลอขนาดไหนสุมามานคนนี้ก็ไม่มีทางรักเขาได้จำไว้นะ ไม่มีใครทั้งนั้นที่จะชนะใจฉันสุมามานได้จำมาไว้
สุมามาน
เจเลชาย
พ่อครับ
มานี่เลยดูสิ กูนึกแล้วเชียวคุณนายอะไรเขียวขนาดนี้ มึงไม่ตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกมองเงาหัวมึงบ้าง มึงเป็นใคร ลูกสาวกูเป็นใคร ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ มึงสมควรจะจำใส่กะลาหัวมึงเข้าไว้ กูไม่ได้ดูถูกหรอกนะ ถ้ามึงมาแต่งงานกับลูกสาวกูหรือได้กับลูกสาวกู รองเท้าสักคู่จะมีปัญญาซื้อให้ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ ที่นี่ บ้านของกู ถ้ากูไม่ถือว่าเป็นเด็กในบ้านของกูแล้วเราก็ กูบันดาลโทสะ ฟันคอมึงขาดที่ตรงนี้แล้ว ต่อจากนี้ไป มึงห้ามมาข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวกู และบนเรือนนี่ก็เหมือนกัน กูไม่เรียกไม่ขานไม่ว่าไม่ใช้มึงไม่ต้องเสนอหน้าขึ้นมาไป
เป็นคำสั่งของ พระนามังมหารามิน
ไอ้พนาอะไรเนี่ย
โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ พอพ่อสั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวย แล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มี พี่ด้วย คนสวยคนสวย รักด้วยรักด้วยสักคน
ใจเถอะว่าเพื่อนเอ้ย
รักพี่คงเฝ้า ไม่มีดาวและบัง สาวเจ้าจึงชัง ไม่รักพี่คนจน จน สองหูของแม่ คอยฟังเสียงแต่ รถยนต์ คนจนคนจนเดินริมถนน น้องเดนา เมิน แปลกจริง ผู้หญิงชอบคนรวยรวย ไม่หล่อ ไม่สวยจะแก่เท่าไรขอ ให้ มีเงิน รูปหล่อจนจนเธอบอกไม่สน ไม่ควรคู่เดิน รักคนส เธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงิน คนจนตัวใจ โท
นี่ครับรางวัล
เจ้า หน้ามน
กราบขอบพระคุณคุณพี่เปียกนะครับ
คนจน เจ้ารักให้โง
ขอกราบขอบคุณครับท่านเจ้าของรางวัล
่
ช่วงนี้คัมภีร์ขาลง
น้ำใจครับ
รักที่อดโซ
ครับ
ว่ารักเอามาทำไม
โอ้ยรางวัลหลั่งไหลมารับรางวัลด้วยครับรับรางวัลด้วย
ได้ยินน้องว่า
รับรางวัลด้วย
พี่นอนเพราะว่า ร้องไห้ ทำไม ทำไม
โอ้โห
จนเป็นไง
แฟนคลับคัมภีร์เป็นแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ คน
ไม่แฟนคลับของคัมภีร์เขานะครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อยามบนลงหงเป็นกาคิดแล้วยังน่าสงน แต่เกิดเป็นคนจะสิ้นงาม กันเสียเมื่อยามยากจนเอง
ขอบคุณมากครับ
ความจนไม่สามารถจะสมหวังในทุกสิ่งอย่างได้
ทำใจเถอะเพื่อนเอ้ย
ทำไมกันวะเพื่อน
คัมภีร์ขาลง
ทำไมก็ต้องพูดกันอย่างนี้วะ ทำไมกันล่ะ
เสียใจวิ่งอยู่ข้างในวะ
นั่นน่ะสิ
ผมคิดว่าหนูวิ่งอยู่ในตู้ รักแค่ทหารเลี้ยงม้าพ่อเขาพูดก็ถูกเงินเดือนเรามันน้อยนะเพื่อนหักอกหักใจเขาเถอะเพื่อน
แปลกจริงผู้หญิงชอบคนรวยรวย ไม่หล่อไม่สวยจะแก่เท่าไรขอ ให้มีเงิน รูปหล่อต้องจ
เดี๋ยว
นเธอบอกไม่สน ไม่ควรกู้เนิน รักคนโส เธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงิน คนจนตัวใจ โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ รักที่อดโซ ว่ารักเอามาทำไม ได้ยินน้องว่า พี่นอนเพราะว่า ร้องไห้ ทำไม ทำไม คนจนเป็นไง หรือไม่ใช่คน
เสียงปรบมือกับเพลงคัมภีร์
คน ถามว่าคนจนเป็นยังไงคนจนก็ไม่มีรับประทาน
ทรงพลครับ
นี่แหละชีวิตของจริตชัย สามหัวใจ
ฟังพ่อเขาด่าว่าไม่ดีรัก เลยไม่มีความหมาย จะเลเอ่ย จะเลชาย รักเธอก็ไม่ยึดมั่น นี่สุมามานพูดโมเม จนรัก ลวนเลแหลกราน
กับพ่อม้าของเราเพื่อนทำหน้าที่รอบต่อ